อันบัตรคิวที่เกิดขึ้นเป็นแค่นี้ อันนี้ว่าผมว่าไปเบิ้ลประวัติศาสตร์
ก็ พี่น้องนะครับที่ร่วมเดินทาง
อะไรที่ซ้อยให้ใครบ้าน เขาชี้ง่ายขึ้นสองจังหวัด แต่รายการผมมันบ่ได้จ้างท่านสิท่านก็ตายหรอกท่านมาวิธีการบ่ได้เห็นวิธีการหลังจากที่ทำหน้าที่ กลับไปที่เก่าเลยเด้อเพราะนั้นที่ท่านอาสาสมัครเด้อพี่น้องที่มาพูดจนปากเจ็บปากแฉะใช้เงินหลวงพ่อนได้แต่วิธีการผมมีหัน คนใดสสนี่เก็บไปทุกคนแต่เวลาขอให้ค่ากับเขา ผมบอกผมเอาค่าเขาเราเอาเงินให้เขาเจ้า
กระทรวงมหาดไทยเนี่ย คือท่านคนมามาว่านะครับ ส่งเรื่องนี้เองไปสู่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับที่ออกไปถามท่านสส ครับ
จะอนุมัติขยายให้มีการเบิกจ่ายหลังจากวันที่สามสิบเอ็ด
คนแล้ว ผมพี่ดอกผมตอบได้แต่ตอบได้บริหารผมบริหารเป็นเซ็ตนะ
ก็เปิดไลน์ สามารถยิง คิว อาร์ Code แล้วก็ส่งเรื่อง เป็นเพจดรนิยมเวชกามาพรรคเพื่อไทยเขตสองนะครับ search ก็เห็น
กู้ของสกลนครเนี่ยพวกเราก็ทำนะครับทำหนังสือถึง แล้วก็ให้ประธานคณะกรรมาธิการลงนามนะครับ เพราะว่ามีอำนาจในการติดตามตรวจสอบงบประมาณ
กดไลค์ครับ ชูขึ้นสูงเลยครับด้านหลังครับด้านหลังท่านเป็นเจ้าของโครงการ นะวันนี้ท่านนายอำเภอ
อันนี้มันยี่ห้อยี่ห้อน้อย มันยังถูกอยู่
เพื่อชม
แม่แล้วลงจาก
ก็เป็นงบประมาณปีหนึ่ง ปีที่แล้ว มีงบประมาณ
เออมหายโยเวสกามาท่านเป็นคณะกรรมาธิการ ติดตาม
กรรมาธิการจัดทำและ ติดตามการบริหารงบประมาณการของอบตของอะไรต่างๆไหม ของเทศบาล ต้องใช้แรงใช้หน่วยงานอื่นซึ่งมีงบประมาณเข้ามาช่วยอันนี้ฟังก์ชันก็คืองบประมาณของกรมต่างๆเข้ามาช่วยพี่น้องอันนี้คือ ไหม แล้วพี่น้องได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ไหมนะครับ ตื่นมาก็เพลียแล้วนะ คือ โรคที่เขาบอกว่าโรคไร้
ตั้งโน่นตั้งแต่ดับอะไรเกียงศิริขันธ์เลยกันมาโค้งมาสถานศิริขันธ์นี่ได้ขึ้นมาโผล่เป็นคนแรกประชาชน พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีคุณ
มีคณะกรรมการกรรมาธิการทั้งหมดสามสิบห้าคณะ ในการตรวจสอบงบประมาณนี้ ต้องเป็นอำนาจของฝ่ายค้านเพราะนั้นกรรมาธิการ ติดตามงบประมาณนี้ต้องเป็นฝ่ายค้านส่วนเลือกกรรมการมาคุยกัน ส่วนประธาน สเปคล็อกไว้เลยคือต้องเป็นพรรค คณะหนึ่งสิมีสิบห้าคนกรรมาธิการ ภูมิใจไทยอาจสี่สามแบบนี้เนี่ยรวมแล้วได้ห้าคนในเล่าที่มาที่ไปซะก่อน ทีนั้น มีความสามารถมีความรู้ ว่า หน่วยงานราชการบ่ไปมีความผิด เหมือนกับกฎหมายอาญาหลายฉบับ ถ้าผู้ว่าบ่มาจะบอกหมายจับ อันนี้หมายถึงว่าเราใช้มาตรการที่บ่อยอายุสิบปีเท่านั้น พ่อแม่ตาย ผมไปบวชพ่อตายแล้วแม่คนละบาทสองบาทค่ารถบ่แพงสมัยผม ค่ารถ